ทริปสวีท หมาก-คิม เช็คอินสวิตเซอร์แลนด์ หวานจนหิมะละลายเป็นสีชมพู หมาก-คิม เหินฟ้าแลนดิ้งสวิตเซอร์แลนด์ทริปนี้หวานและโรแมนติกมากหิมะกลายเป็นสีชมพูกันเลยทีเดียว เกี่ยวก้อยกันไปเติมความหวานอีกแล้วล่ะค่ะสำหรับคู่พระนางซุปตาร์ หมาก ปริญและคิมเบอร์ลี่ ที่ล่าสุดนั้นเมื่อมีวันว่างในช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็เหินฟ้าไปสัมผัสอากาศหนาวๆชมบรรยากาศสวยๆท่ามกลางหุบเขาที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นสถานที่ในฝันของสาวคิมเบอร์ลี่เลยทีเดียว และทริปนี้หมาก-คิมนั้นก็ได้เห็นภาพวิวสวยๆทั้งคู่นั้นเก็บมาฝากด้วยเป็นวิวระหว่างที่ทั้งสองคนนั้นขณะขับรถไปกันเองบอกเลยค่ะว่าโรแมนติกสุดๆและภาพของหมาก-คิมก็หวานและโรแมนติกไม่แพ้กันเลยทีเดียวเรียกได้ว่าหิมะละลายกลายเป็นน้ำตาลและกลายเป็นสีชมพูไปเลย ก็ไม่รู้ว่าทริปนี้จะมีเซอร์ไพรส์ตามที่แฟนๆเขาลุ้นซีนขอแต่งงานกันหรือเปล่านะจ๊ะ บรรยากาศเป็นใจก็ไม่แน่อาจจะได้เห็นโมเมนต์ที่รอคอยก็เป็นได้ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ